ครับก็กราบสวัสดี ช่องป้ายคนหากินแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ช่องป้ายคนหากินนะครับ ก็ วันนี้ถ่ายคลิปเล่นๆครับผม พาชมทุ่งไร่ทุ่งนากันไปเนาะพี่น้องเนาะก็ ป้ายคนหากินนะครับวันนี้ขอลงคลิปอีก สักคลิปนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับ วันนี้จะพาพี่น้องไปชมพาพี่น้องไปชมนะครับ ครับ ไปครับ พาพี่น้องไปชมดีกว่าครับนี่ก็เป็นรอบๆบ้านของพี่น้อง เดินลุยป่าลุยอะไรไปครับลุยป่าลุยข้าวไปไม่ใช่นาคนอื่นหรอก มันเป็นนาคนอื่นหรอกครับ หน้าพ่อเฒ่าผมนี่แหละ <laughs> ก็ข้าว ก็เริ่มเกี่ยวนะครับ อันนี้ก็เป็นไอ้ นาของตาผมนะครับก็ นี่ครับ ก็เริ่มเหลืองเริ่ม จะได้เกี่ยวแล้วนะครับ ครับ ต่อจากนั้นผมถ่ายคลิป นี่ นะครับพ่อแม่พี่น้อง ผมว่าอาจจะมีปลานะครับ พ่อแม่พี่น้องไป พาพี่น้องเดิน ชม เดินชมเดินอะไรครับ ช่วงเวลา4 โมงจะ5 โมงแล้วพระจะทำวัดแล้วนะครับบ้านผม ไปครับก็ เดินพาพี่น้องเดินไปเล่น เดินพาชมทุ่งไร่ทุ่งนากันนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ นี้ก็เป็นบ้านผมเองนะครับ ก็บรรยากาศบ้านนอกบ้านนา ก็ดี เสียงกบเสียงเขียด เสียงแมงร้องนะครับดูใบหน้าผมดีกว่า แดดส่องแดดส่องแดดส่องแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับแดดส่องแดดส่อง โอ้ครับ พาพี่น้องเดินเล่นเดินอะไรดีกว่าวันนี้ นี่ครับ ครับ ข้าวกำลังสวยๆนะครับ ข้าวกำลังออกรวง ข้าวเหลืองข้าวอะไร ที่อื่นก็ได้ทำการ พากันเกี่ยวแล้วเนาะรถเกี่ยวกำลังมาช่วงนี้ ข้าวก็ เหลืองๆกันหมดแล้วแหละจังหวัด เนาะครับ บรรยากาศดีนะครับ เสียงกบ เสียงกบเสียงอะไรร้องเสียงแมงเสียงอะไรร้องครับบรรยากาศดีนะครับ พ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ ครับก็ วันนี้ก็พาพี่น้อง เดิน ชมเล่นกันไปก่อนรอบนี้นะครับ ก็ ว่างๆนะครับ ก็มัน ก็ไม่ได้ทำงานนี่แหละเลย ลงคลิปครับ พี่น้อง พาพี่น้องเดินเล่นเดินอะไรดีกว่าวันนี้ ครับครับครับ นะครับ โอ้ยพี่น้องครับ บรรยากาศดีครับผมนะครับ ข้างหลังผม นั่นครับ สุดยอดครับผมสุดยอดสุดยอดบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเรา บรรยากาศดีครับผม ครับ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเรา นะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นบ้านเชียงคงนะครับบ้านเชียงคงนะครับ บ้านที่ผมอยู่นั่นเองนะครับ ก็ ข้าว สวยๆนะครับ ครับ ก็ พาพี่น้องชมเนาะครับเนาะ ข้าวกำลังเหลืองเนาะ ครับเอาบรรยากาศ มาฝาก พี่น้อง ไป เดิน พาพี่น้องเดินชมดีกว่ารอบนี้ พาพี่น้องพูดคุยกันไปเรื่อยๆนะครับ ครับก็ บรรยากาศดีนะครับ ทุ่งไร่ทุ่งนาเรานี่เองนะครับ บ้านนอกบ้านนา มีปูมีปลา แก่คนว่านะครับ นี่ น่าจะเป็นข้าวมะลิ เม็ดน้อยแหละผมว่า ครับนะ สวยครับ ก็ ไม่มีตากล้อง นะครับก็ ถ่ายเองดีกว่า แน่นอนดีกว่า นี่ก็เป็น เม็ดใหญ่นะครับเนี่ยครับ เม็ด ข้าวเม็ดใหญ่นะครับเห็นไหม ครับ พ่อแม่พี่น้อง กล้องชัดไม่ชัดก็ขอโทษขออภัย นะครับ พาพี่น้องเดิน เห็นไหม นะครับก็ภาพสวยๆวันนี้เอาไอ้ภาพสวยๆมาฝากพี่น้องดีกว่าวันนี้ นะครับก็ บรรยากาศ รอบๆบ้านของป้ายคนหากินนะครับ ก็ ย้อนแสงนิดๆก็ขอโทษนะครับ นะครับก็ ธรรมชาตินะครับ คนกรุงเทพมาดูนะครับ ถ่ายให้คนกรุงเทพมาดู <laughs> นะครับ นะครับ ก็บรรยากาศดีครับผม เสียงนกเสียงอะไรร้องนะครับพ่อแม่พี่น้อง ครับ ก็บรรยากาศดีนะครับ ก็ เสียงนกเสียงการ้องก็สบาย บ้านนอกบ้านนาเรา ครับ บรรยากาศดี บรรยากาศดีมากๆ นะครับ ก็ผมขอจากลา FC พี่ๆ น้าๆ อาๆ ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม ช่องป้ายคนหากินก็แล้วกันนะครับ รอบหน้าเจอกันใหม่ <coughs> นะครับ นะครับพ่อแม่พี่น้อง รอบหน้าเจอกันใหม่ FC ท่านไหนที่อยากให้ผมทำคลิป เนี่ย ถ้าพูดผิดครับ ทำคลิปนะครับ ทำคลิปนะครับ ก็เม้นมาใต้คอมเมนต์ผมนะครับ ก็พูดไม่ค่อยถูก ก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมทุกๆ ท่านนะครับ ก็ขอโทษขออภัยที่พูดถูกพูดผิดนะครับ ก็เป็นคนแบบนี้เองนะครับ ก็ขอจากลา <coughs> พ่อแม่พี่น้องทุกๆ ท่านที่เข้ามารับชมช่องป้ายคนหากิน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆ ไป ก็อย่าลืมกระแทกไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ก็ขอจากลาเพียงเท่านี้นะครับ ก็กราบสวัสดีครับ